สวัสดีแฟ,น,ฟนบลอสตาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเอสกาดันเองนะแน่นอนว่าผมจับมากับ Big กเอ่อหนึ 1, 1, 1, 1, 1หละมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็แน่นอนว่าเขาได้อยากขึ้นแรงด์ยีนั่นเองนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรที่มาเชิญผมเนี่ยโซโล่ <c oughs> <c oughs> <s olo> จะไม่ง่ายก็แลรวเพื่อน <c oughs> <c oughs> <c oughs> เออโอเค แต่ไหนๆก็มาแล้วนะผมก็จะพยายามเล่นอย่างเต็มที่แล้วกันนะโอเคเอสกาเอสกาเนะี่ยผมยังไม่มีสกินเลยนะอยากรีวิวสกินอยู่แต่มันไม่มีอ่ะโอเคครับผมต้องการคนเปิดแมปนะโอ้เชี่โอ้ กูเกือบตายไ <c> อ <oughs> คิวกูยังไม่ทำอะไรเลยอ <c oughs> มาแล้ว ตายวันหนาวันดอกเลยเว้ยเหี้ยโอ้โหเอาเอาเลยโอ้โหเกือบตายเอาจัดดิเพื่อนไอ้เสิแบ่งกูริโดถ้าไปตายของโบรี อุยนิดเดียวถ้าแรงถ้าถ้าเลือดเดยอะกว่าน,นี้เนะี่ยได้ไหวนะโอเคมาต่อกันเลยครับผมจะเข้าไปด้านในนะคุณผูช้ชมไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามผมจะเข้าไปเก็บสายปะ

ไ,ไอ้นี่เอาเปิดแบบมาแน่นอนดูจากสภาพแล้วมันไม่เข้ามาเนี่ยอ๋อไอ้นี่ไอ้นี่เล่นหูเกือบแตกโอ้โห โอ้โหมันยังไม่ใช้อุปกรณ์เสริมยิม่กว่าเพื่อนแล้วรอ <ไป S 2> ให้ตาหมล่สวยเดให,ห,ให้อยู่ด้ววะเออโดนกูอีกผมไม่อยากไม่อยากเอาสองตัวนี้เลยว่ะม,มันอยู่ใกล้กันเกินนะ ไอเนี่ยเอาอุปกรณ์เสริมระเบิดมานะอ่ามันมันอโอ้โหกูตายไดยเนอะไอสัตว์ <c oughs> ให้เขาแบ่งวะเนี่ย <c oughs> แต่ไม่เป็นไรมันจะมีทักเกมอะไรที่เราได้เล่นนะเฮ้ย,ยเก็บครับเก็บให้หมด ตายโอ้โหกูติดสตันอีกแล้วแม่งติดบ่อยชัดเลยว่ะโอ้โ <c oughs> สวยเก็บงานแม่งไม่มีใครมาล้วงเลยบิดเบิ๊ดบิ๊ดชิลเลยโอ้โหแม่งเล่นอยู่คนเดียวกู <c oughs> ไม่ได้เล่นด้วยเลย <c oughs> โอเคครับผมคุณผู้ชมมาต่อกันเลยดีกว่าแม่เอสการ์ทำมันทรมานเลยวะ <c oughs> เ,เล่นเอสการ์เวโคทรมานเลยแม่งจะเข้าสุดก็ไม่ได้กลัวตายอีกดูรู้แน่นอนแม่งเอ้พลาดอ้าวไม่เป็นไร เปิดแมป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 ให้กูที่โลเพื่อนโป๊ะโปโปปชับปัมึงหนึ่งทีกแตกกูอออไอ้มอนี่โดนมันผมเอนไรครับไหวอยู่น้าๆๆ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 นๆๆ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 กๆๆๆๆๆ เฉลลี่อะผมก็นึกว่าเอดกาดนะ,มะเมื่อกี้แต่เป็นเชลีลี่รวยเลยที่นกีกูเปิดแมพดิกดอุปกรณ์เสริมนี่เพื่อนตายจากเทียนแม่แม่เน่โอ้โหตายโคตรยากเลยเดียวเดียวดิ เอาดีเอาเดียวเดียวเดียวดีเอเอมาเก็บงานนั่นแหละก็ผมมาต่อกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมมาในเวลานี้เนี่ยผมเนี่ยก็เกือบ750ดร้อแล้วนะ okay วเข้าไปเล่นข้างในะเปิดแบบที่ ผมต้องการคนเปิดแบบนะ่นไม่ใช่อะไระกูกลัวตายนะถ้าผมเห็นตัวผมก็น่าจะไหวอยู่เออมาแม่ต้องกลัวด้วยเหรอวะถ้าโอ้ยเฮีย oh <yeah! S 2> แม่งเลยโอ้โ oh! <c oughs> เอา้าแตกสองเลยโอเคครับผมมา เล่นรอบนอกอีกเนี่ยเล่นในเล่นยากเว้ยดูดิแต่ละคนมีตัวเปิดแบบทั้งนั้นรู้ว่าผมจะบ,บู๊เลยวะถ้าผมเล่นสไตล์บู๊ผมไหวอยูน่นะ what my pain, I just wanna be a better person I deserve this, I just wanna break these chains, I was asking for greatness, true to myself I never fake it, seen no many workings, ah! I when I ah! I, do, I really can't take it in spite of everything I've been through I'ma make it, fake friends, but I'ma downfall, it's toxic, day one, started the outlaws for profit, all I do is write verses, no talking, all I do is put the work in, no option, this was everything I ever wanted, created a legacy off of me just being honest, and the fake ones hate, but it's all to no avail, they wanna see me lose, but you know I never fail

What's left over, I put towards my dreams. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe in. Take it to your hand Fast, call it high speed. I've been working hard, yeah. I've been working nightly. If you think you <laughs> are win, I'm, high, I'm lightly. I be taking shots, shot yeah, cold-blooded. I see. Watching numbers grow is what I call sightseeing In the front row, run it up, they hide me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been shit And I am playing, games, I mean, I'm playing making

โอเคครับคุณผู้ชมก็หลังจากที่ผ่านการแบกการแจกการอะไรต่างๆนานานะ มก็สามารถพาเอ่อบิ๊กหนึ่งหนึ่ง,ง,ง,งจะเรียกว่าพาได้เปล่าวะไ <laughs> อ้เกมที่แล้วเลยกูแตกไป2ตัวเลย <laughs> ทำให้อ่าขึ้นมา750รถ้วยได้แล้วนั่นเองนะก็ถือว่าจแจมแมวแววับอืมก็ได้คลิปละโอเคโอเคครับ ไปคนเดียววนเวียนอีกนานครับอันนี้แค่ช่วงแหลง20 24ไป25ก็พอแล้วครับติ๊กพี่ก็ได้25พอดีอเเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนดีกว่านะครับผมคุณผู้ชมต,ต่อไปก็เล่นแบบชิวๆละ